สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆ เช้าวันอาทิตย์นะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ ตื่นมาเช้านี้ วิวสวยนะคะ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านไร่อคิณนะคะ อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มาในช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะได้ภาพบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ อากาศยามเช้านะคะที่บ้านไร่อคิณนะคะ ชุ่มฉ่ำไปเลยนะคะ เพราะฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ ถึงสว่างเลย แล้วตอนนี้ก็หยุดแล้วก็เริ่มรินอีกแล้วนะคะ สวยๆฟูๆแบบนี้เลยนะคะ ทักทายยามเช้านะคะ กับอากาศดีๆแบบนี้นะคะ ฝนรินนะคะเนี่ย ฝนรินตลอดเวลาเลย ด้านหลัง หมอกฟูๆเลยนะคะ เวลาแปดโมงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านไร่อคิณนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ นึกว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเราจะกลายเป็นผู้ประสบภัยซะแล้ว แต่เราเต็นท์เราก็อยู่ได้นะคะ นอนฟังเสียงฝนทั้งคืนเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมหมอกยามเช้านะคะ ที่บ้านไร่อคิณนะคะ อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ บรรยากาศดีมาก ธรรมชาติบำบัดที่แท้ทรู อากาศดีนะคะ ประมาณ ยี่สิบสอง องศา ตอนนี้นะคะ หมอกก็เต็มร่องเขาตรงนี้แล้วนะคะ ฝนรินก็ฟุ้งขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ เก็บภาพบรรยากาศยามเช้านะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินที่ไม่มีต้นไม้บดบังนะคะ ก็จะมีแต่ร่องเขาอย่างเดียวเลยนะคะ สวยสวย อากาศดีมาก ฝนก็รินๆตลอดเวลาเลย อากาศดีๆ ที่บ้านไร่อคิณนะคะ หมอกวิวนี้ก็สวยนะคะ เคยไปนอนตรงนู้นด้วยนะคะ หมอกฝนนะคะ คนนักท่องเที่ยวก็เริ่มเก็บเต็นท์แล้วนะคะ น่าจะตกทั้งวันแน่เลยอะ เก็บภาพวิวสวยๆมาฝาก ฝนรินนะคะเนี่ย ก็ฟุ้งขึ้นมาเรื่อยๆ ได้ยัง
นี่เป็นของ สายฟู้ดของนี่
ของที่นี่เหรอ
อืม
ตอนนี้ป้าหนุ่ยก็เริ่มเก็บของแล้วนะคะ พวกผ้าห่ม หมอนนะคะ ป้าหนุ่ยก็จะใส่ถุงแบบนี้มานะคะ แล้วเราก็จะ ใช้นะคะกระบอกสูบนะคะ เพื่อจะให้ประหยัดพื้นที่ในการขนย้ายนะคะ รวมถึงที่นอนที่ป้าหนุ่ยซื้อมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นที่นอน ที่นอนลมนะคะ มีความสูง ไม่สูงมากเท่าอันเก่านะคะ นี่ก็มาใช้งานครั้งแรกเลย นอนสบายนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดในแอปส้มได้นะคะ ราคาก็ ประมาณ สามใบ สามใบเทาได้นะคะ ที่นอนนะคะ ก็เริ่มปล่อยลมแล้วนะคะ นะคะ มันหดลงแบบนี้เลย ใช้งานง่ายนะคะ ใช้งาน ไม่นานนะคะ แล้วก็นอนดีนะคะ ไม่ปวดหลังด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะคะ ตอนนี้เรากำลังปล่อยลมออกแล้วนะคะ เพื่อจะเก็บ เดี๋ยวเรารอมาดูว่าจะชิ้นเล็กขนาดไหนนะคะ อันนี้ป้านุ้ยก็กางเต็นท์เล็กนะคะ ก็จะเก็บง่ายเก็บเร็วกว่าเต็นท์หลังใหญ่ ถ้าเต็นท์หลังใหญ่เนี่ยเหมาะกับการนอนสองคืน นอนสองคืนแบบ เพราะว่ามันต้องใช้เวลากางนานนะคะ อันนี้กางแป๊บเดียวเก็บแป๊บเดียวเองนะคะ เหมาะกับการนอนคืนเดียวแล้วใช้เวลาแบบเร็วๆ แล้วก็จะมีตัวกระบอกสูบนะคะ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องเอาไว้สำหรับไปชาร์จนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราพอแล้วนะคะ ก็ผืนเหลือเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะม้วนใส่ถุงเขานะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ก็แนะนำใส่แคมป์ เราก็เก็บใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นอนของเราเมื่อกี้นะคะ เป็นที่นอนสูบลมนะคะ เตรียมแพ็คขึ้นรถได้ มื้อเช้าป้านุ้ยนะคะ วันนี้ป้านุ้ยจะทำมาม่าเผ็ดนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ชอบมากเลยนะคะยี่ห้อนี้ สไปซี่คูณสองด้วยนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มลงไปนะคะ อันนี้หมูสามชั้นป้านุ้ยก็ผัดจนสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่กันมีอันนี้ด้วยนะเห็ดเข็มทอง อืม ทำเลยสองห่อ สองคน เห็ดเข็มทองลงไปด้วยนะคะ ค่ะเมนูของป้านุ้ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นมาม่าสูตรเผ็ดนะคะ ที่ใส่หมูสามชั้นสันคอนะคะ แล้วก็เนื้ออัดนะคะ ที่เหลือจากแจ่วฮ้อนเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็มีเห็ดเข็มทอง ใส่กุ้งแห้งด้วยนะคะ มื้อเช้าป้านุ้ยง่ายๆเลยนะคะ เป็นมาม่าสูตรเผ็ดค่ะ ทานมื้อเช้านะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศหมอกแบบนี้เลยนะคะ ฝนรินลงมาอีกแล้วนะคะ ว้าว จบทริปนะคะ ก่อนที่ป้านุ้ยจะเดินทางกลับนะคะ ป้านุ้ยก็ขอเก็บภาพบรรยากาศหมอกนะคะ ตอนนี้คือนักท่องเที่ยวก็เก็บเต็นท์หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกตลอดเลยนะคะ บางคนก็มาจากต่างจังหวัดเลยเขาก็ต้องเดินทางต่อนะคะ ไอ้ฝนยังรินๆอยู่เลยนะคะ เปียก ถ้าเราอยากมา ดูหมอกแบบนี้นะคะ เราก็ต้องแบบมาช่วงหน้านี้แหละค่ะ เพราะบางทีหน้าหนาวนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้เห็น หมอกแบบนี้นะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่บ้านไร่อคิณนะคะอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ หมอกฟูๆแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ